ปีก็พูดจังหวัดไปเลยครับ ครับโครงการอีกเองเลยก็คือ ยิ้มแล้วปีก็จะวายลูกต่อไปเลย
เมื่อศิลปินได้แต่จ้องมองภาพวาด ทั้งสองเนี่ยก็คือหนังไม่มีคำพูดแค่นั้น
ไม่มีคำพูดปีก็ แววตามองตามมา
พี่หนังนี่นะพอกลับแล้ว
ปุ๊บเดี๋ยวปีปุ๊บมานั่ง
พี่ต่อจากเมื่อกี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวปีก็เดินมานั่ง
สวัสดีครับผม คาวบอยบ้านพุ แขก vintage Camp ครับผม เขาให้เป็นเพื่อนศิลปินครับ <laughs> ฮาดี กดดันไหมก็มีอะไรที่เป็นมุมมองครับ จาก อะไรอ่ะไปทางไหนเนี่ย ความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนเราพูดเป็นวัฒนธรรมดีกว่าเรามาพูดอย่ามาพูดถึงการเมืองหรือว่าอะไรก็จากที่ ดุๆกับเบาๆแล้วก็มาช่วยกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างออกมาเป็นอีกอย่าง ตามที่เดี๋ยวค่อยดูในหนังสั้นกันว่า น้องจะมานั่งวาดรูปกันอยู่แบบนี้เหรอน้อง รูปของน้อง ไอ้ภาพของน้อง มันละจ่ายสังคมได้เหรอน้อง ก็ ปล่อยวางใช่มั้งฮะ คือปล่อยวางในที่นี้เราทุกคนเรามีความคิดอะว่าเราน่าจะ ยังไงดีกับในจุดนี้ ไปอินมากก็ เหนื่อยเหมือนกันนะ